งานทางด้าน การคุ้มครองสิทธิ์อะไรต่างๆ ก็ตรงนี้เป็นจุดขาย
ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมโคสิตฮิลล์จังหวัดเพชรบูรณ์ สถาบันฝึกอบรมเพื่อพัฒนาชายแดนใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดอบรมสมาชิกสภาท้องถิ่น จำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อให้เข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่น การประชาสัมพันธ์แบบมืออาชีพ และการพัฒนางานด้วย New Normal โดยวันที่ห้ากันยายนได้เชิญนางสาวจิรดาภูลสวัสดิ์
เทศบาลตำบลดอนงัวครับ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นเป็นวิทยากร โดยฝึกการปราศัยอย่างไรให้มัดใจประชาชนและถูกกฎหมาย ศิลปะการเข้าถึงสื่อมวลชนภายใต้ New Normal และนี่คือความรู้สึกของผู้เข้ารับการฝึกอบรม
สื่อประชาสัมพันธ์ก็
จากที่ได้รับคำบรรยายจากท่านท่านวิทยากรแล้วก็ได้คงจะต้องเอาไปแก้ไขในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ของอบตเยอะนะ
ได้ความรู้หลายๆเรื่องนะคะ ที่ต้องต้องไปปฏิบัติตัวเองไปหาการหาเสียงการพูดกับ การ ประชาชนที่นอก
สถาบันฝึกอบรมเพื่อพัฒนาชายแดนใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ใส่ใจคุณภาพทุกหลักสูตร เพื่อพัฒนาบุคลากรอย่างมืออาชีพ
Alright, alright, alright.